ได้รับเป็นถุงผ้าลดโลกร้อนก่อนต้องอยู่ในงานเท่านั้น ท่านที่ได้รับ ของรางวัลจากงาน BeGreen BeTrend 3และได้รับของอันนี้ลายเซ็นคุณต้นเลยปะคะ ใช่ครับโอเคได้แก่ คุณวิภาวีอ่านว่าสักโสค่ะเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอาเลยนะคะมารับกับมือคุณต้นได้เลยเป็นแฟนคลับหรือเปล่าคะ เป็นค่ะให้ถุงผ้าก่อนค่ะนะคะโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะเรียบร้อยแล้วโอเค อีกหนึ่งท่านที่จะได้รับ กระถาง เป็นกระถางใช่ไหม คนเขาบอกคนหน่อยเขามาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจริงๆอยู่ข้างล่างมีการส่งซิกแนวอย่างนี้ด้วย อ่ะคนใหม่คนใหม่เลยอยู่ข้างล่าง อ๋ออร่อยอร่อยนะ โอเคฮะ อันเดียวพอเลือกไม่ได้ โอ้โห <laughs> ลายมือแล้วลงยัน คุณรุ่งนภาโรจนะ นาวินมาเลยเอาล่ะนะคะแล้วก็ขอแฟนคลับคุณพี่คนเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาถ่ายรูปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาเลยค่ะนะคะสุการขออนุญาตเฟซตัวเองออกมาค่ะเชิญเลยเชิญเลยถ่ายรูปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ก็เป็นนะคะรางวัลที่หลายๆท่านนะคะก็รอคอยกันอยู่บอกว่าอยากจะได้นะคะเป็นไม่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้ DIY ที่คุณต้นนะคะได้วาดเองกับมือเลยรวมถึงไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะที่วันนี้คุณต้นก็ได้มีการนะคะเตรียมมาด้วยแล้วก็มีลายเซ็นมาด้วยค่ะรับรองว่าใครที่ได้ไปนะคะก็ขอให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณต้นด้วยวันนี้ใครที่อยากได้ลายเซ็นเชิญเลยคุณต้นพร้อมเซ็น ใครที่อยากได้ลายเซ็นเชิญเลยค่ะนะคะแต่ว่าตอนนี้เรายังมีอีก2ท่านนะคะซึ่งเป็นศิลปินรับรองว่าศิลปิน2ท่านนี้นะคะเขาจะมาโชว์ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะเอาล่ะนะเดี๋ยวบอกว่าเห็นว่า คือเป็นคนที่ชอบต้นไม้ทั้งคู่ชอบศิลปะทั้งคู่เลยใช่ไหมคะถามนิดหนึ่งแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเสมือน ต้นไม้เนี่ยเป็นโลกคุณอยากให้ต้นไม้เป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าต้นไม้เป็นรูปโลกอ่ะ คุณอยากให้ต้นไม้อันนี้เป็นแบบไหน งงเลยคำถามงงเลยงงเลย ได้ยินแล้วค่ะ
ช้อยไหมคะ
มี ต้นไม้ถ้าเปรียบต้นไม้นี่ไงคะถ้าเปรียบต้นไม้เป็นรูปโลก
คงเป็นต้นไม้ที่มีดอกด้วยเป็นไม้ดอก
โอ้ ไม้ดอก
ใช่
สวยเลยใช่ไหม
จะได้แบบว่าสดใสทั้งโลก
สดใสทั้งโลกเลยใช่ไหมโอ้โหดีจังเลยค่ะถามนิดนึงค่ะว่าสม หรับคุณโอ ถ้าเกิดว่าคุณโอเนี่ยจะมีการทำศิลปะเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยชอบแนวไหนคะ
หมายถึงการจับต้นไม้เหรอคะผมเป็นคนชอบไม้ดอกค่ะบางที่รักษายากเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ เนาะ
แต่ว่าตื่นเช้ามาเวลาดอก คุณนายตื่นสาย
โอ้ใช่คือต้องบอกว่าต้นคุณนายตื่นสายเนี่ยสุพัฒน์ปลูกเก่งมาก
เพราะมันอดทนฮะมันอดทนทำไงมันก็ไม่ตาย
ปลูกเก่งพวกเรา
อ๋อเหรอคะ คือสุพัฒน์ปลูกเก่งมากต้นไม้คุณนายตื่นสายตายก็เด็ดมาเสียบใหม่ติดเลยอ๋อใช่ไหม
ว่า ตื่นมาก็จะเห็นคุณนายตื่นสายบานสวยมาก
จริงๆแล้วสวยนะเขาสวยมากเขาจะบอกว่าคือเราตื่นมาตอนเช้าปุ๊บเราจะเห็นเขาก่อนยิ้มก่อนเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
เพราะโอ้ตื่นสายด้วยหรือเปล่า
ปลูกต้นไม้ตื่นสาย
อ๋อปลูกต้นไม้ตื่นสายแล้วสำหรับพี่เต้าหู้ล่ะคะพี่เต้าหู้ชอบทำศิลปะต้นไม้อย่างนี้ไหมเป็นการจัดยังไง
ผมว่าเรื่องของธรรมชาติเรื่องต่างอยู่ใกล้ตัวเรามากครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมเห็นว่าบ้านหลายคนต้องมีสวนนะมีสวนไม่มีสวนก็ต้องมีแจกันดอกไม้ต่างๆเพราะธรรมชาติของคนมันขาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะการที่ สำคัญมากแหละการที่จะเอาพวกนี้เข้ามาอยู่ในบ้านเรา นั้นการที่เอามาก็มีหลายวิธีในการจัดสวนบ้านจัดแจกันบ้านรวมไปถึงงานศิลปะ อาจจะเอาต้นไม้ต่างๆมาใช้ในการตกแต่งบ้านได้
อ๋อ
ทำให้ได้เห็นเขียวได้เห็น
ค่ะ
ดีไซน์ได้เห็นความ สวยงามและเพลินใจอะไร
ค่ะและถามต่อนิดนึงค่ะว่าเคยได้ยินคำว่า Eco Graffiti ไหมคะ
ถ่ายรูปอยู่ ย้อนแสงมากเลย พี่พักผ้า พี่เขาสอนว่ายังไม่หายเลย เออ พี่เขาสอนยังไม่หาย เนาะ พี่เห็นแผลเลยอ่ะ มันจะเป็นฉากหลังนะพี่น้อง เออ ให้น้องเขาอยู่กันไป คิดว่าน้องขับรถไฟฟ้าก็มาถึงหน้าบ้านน้อง
แขนระวังแขนน้อง